ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรมที่โดดเด่นทรงคุณค่าและมีชื่อเสียงมากอีกประเทศหนึ่งในเวทีสากลนะครับนอกเหนือจากวัดวาอารามพิพิธภัณฑ์ที่สวยงามล้ำค่าไปจนถึงชุมชนท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่มีอยู่มากมายหลายแห่งทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วเราก็ยังมีหอศิลป์ที่น่าสนใจอยู่ในหลายจังหวัดนะครับวันนี้ไปเที่ยวชมหอศิลป์ริมน่านของศิลปินชาวล้านนาอาจารย์วินัยปราบลิปูซึ่งที่หอศิลป์ริมแม่น้ำน่านอันสงบงามแห่งนี้นอกจากจะจัดแสดงผลงานศิลปกรรมร่วมสมัยในรูปแบบต่างๆแล้วก็ยังเป็นเวทีส่งเสริมให้ศิลปินรุ่นใหม่ๆได้มีโอกาสโชว์ผลงานการสร้างสรรค์ศิลปกรรมร่วมสมัยกันอย่างต่อเนื่องอีกด้วย และนอกจากนี้ที่หอศิลป์ริมน่านก็ได้เริ่มมีการจัดทำอารยสถาปัตย์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางลาดและห้องสุขาสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มมนุษย์ล้อทั้งผู้สูงอายุและผู้พิการตลอดจนครอบครัวที่มีเด็กเล็กให้สามารถเข้ามาเที่ยวชมหอศิลป์ริมน่านแห่งนี้ได้โดยสะดวกและปลอดภัยนะครับแม้ว่าจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับในการช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวลทั้งในจังหวัดน่านและประเทศไทยของเราได้อีกทางหนึ่งนะครับ เส้นทางสำหรับมนุษย์ล้อผู้สูงอายุและผู้พิการเริ่มที่ลานจอดรถด้านหน้าหอศิลป์ที่จะมีทางลาดเชื่อมโยงเข้าสู่ภายในอาคารจัดแสดงผลงานศิลปะรวมไปถึงจุดชมวิวริมแม่น้ำน่านเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ดื่มด่ำธรรมชาติที่สวยงามริมแม่น้ำน่านและเสพสุนทรียรสจากการชมงานศิลปะที่หอศิลป์ริมน่านแห่งนี้ได้อย่างสะดวกสบายและมีความสุขครับ สวัสดีครับสองท่านคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับคุณดีชนะ
ผม
ว่าอาจารย์วินัยครับอาจารย์มาจำศีลอยู่ที่นี่สักกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับ เปิดเป็นทางการเลยหอศิลป์เราสิบเจ็ดปีแล้วครับเป็นคนเมืองน่านแต่กำเนิดและไปอยู่กรุงเทพนานแล้วก็เราก็เห็นความแตกต่างเราคิดว่าหอศิลป์ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองก็ได้เลยมาอยู่กลางป่าเลยภูเขาเลย้
โอ ครับแม่นี่ฮะติดภูเขาแล้วก็ติดสายน้ำด้วยนะ
ครับ แม่น้ำน่าน
ใช่
อาจารย์ครับที่นี่แสดงอะไรบ้างครับที่จะมาเที่ยวชมได้นี่ครับ
ครับผม ครับโดยหลักแล้วก็ทัศนศิลป์ก็คือสิ่งที่เห็นด้วยกับตาก็เป็นภาพเขียนเป็นงานประติมากรรมเป็นหลักนอกนั้นเป็นกิจกรรมทุกๆปีเราจะมีแค่หนึ่งวันสองวันก็คือพวก entertain มีวงดนตรีอะไรมาเล่นมีเวิร์กช็อปของศิลปินมีค่ายเยาวชนอะไรเงี้ยฮะมาวาดรูปมาทำอะไรกัน
โหต้องเรียนเลยว่าหอศิลป์ริมน่านเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นแม่เหล็กใหญ่ตัวหนึ่งนะครับที่ดึงคนเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดน่านเพราะว่าจังหวัดน่านจริงๆเนี่ยเราเรามีพื้นเพเรามีต้นทุนทางสังคมเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมมากมหาศาลนะครับซึ่งหอศิลป์ริมน่านเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยถ่ายทอดท่านมาแค่สถานที่แห่งนี้ก็จะได้ทั้งเรื่องของ ทัศนียภาพนะครับความร่มรื่นแล้วก็ได้เสพงานศิลป์ที่เรียกว่าเป็นศิลป์สุนทรียะ
ตรงทางเข้าหอศิลป์เราเนี่ยฮะจะมีเวทีสำหรับกิจกรรมด้านดนตรีด้านบันเทิงและกิจกรรมเวลาเราเปิดนิทรรศการ
อ๋อ
อันนี้เป็นทางเข้าเลยนะฮะเข้าสู่
และที่สำคัญนี่มี
ครับผม
อาคาร
อารยสถาปัตย์ด้วยนะอาจารย์นี่โอ้
อ่า
ครับผม
แจ๋วนะพอ
ครับผมเชิญ
ครับผม
โอ้นี่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นหอการจัดแสดงผลงานแล้วอันนี้ยังไงเป็นงานอาจารย์หรืองานยังไงฮะ
ใช่หมุนเวียน งานหมุนเวียนฮะจะหมุนเวียนแสดงงานเรื่อยๆ
เออ อันนี้ฮะเราก็เพลินกันเลยนะครับนะผอฮะ
ครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยมาถึงโซนสำคัญแล้วครับ
ครับ
อันนี้คือโซนของเจ้าของบ้านแล้วนะอาจารย์นี่เขาเรียกสไตล์แบบไหนอาจารย์ฮะ
อ่าเป็น abstract นะฮะบางภาพก็จะเป็น semi abstract คือกึ่งนามธรรมหรือว่านามธรรม หอศิลป์ริมน่านเราเป็นจุดเช็คอินจังหวัดน่านใครมาก็ห้ามพลาดเพราะว่าหอศิลป์ริมน่านเรามีทั้งศิลปะสมัยเก่า สองถึงสามร้อย ปีจนถึงยุคนี้สมัยใหม่ร่วมสมัยกับทุกๆคนทุกทุกๆชาตินะฮะหมุนเวียนเปลี่ยนกันให้ดูอยู่ตลอดไม่มีใครซ้ำแล้วก็มาบ่อยๆครั้งได้มีค่าธรรมเนียมให้เยี่ยมชมแค่ยี่สิบบาทเองต่อคนครับผมเชิญฮะปิดทุกวันพุธนะครับนอกนั้นเราเปิดบริการตลอดครับ
ส่วนเรื่องอารยสถาปัตย์ที่หอศิลป์ริมน่านในอนาคตก็คงจะต้องมีการปรับปรุงและพัฒนานะครับโดยเฉพาะการทำจุดจอดรถสำหรับคนพิการหรือผู้ที่ใช้รถเข็นถ้ามีที่จอดรถทั่วไปห้าสิบคันก็ต้องมีที่จอดรถสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นอย่างน้อยสองคันนะครับอีกทั้งควรปรับปรุงห้องสุขาสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นโดยเฉพาะการติดตั้งราวจับเพื่อความสะดวกและปลอดภัยก็จะดีเยี่ยมมากเลยครับ นั่นแหละครับหอศิลป์ริมน่านอีกหนึ่งสถานที่สุนทรียภาพที่มีอารยสถาปัตย์ให้ทุกคนเข้าถึงได้ที่จังหวัดน่านครับ